ก็ตัดสินใจที่ซื้อรถแชมป์ก็เพราะว่าบริการหลังการขายที่ดีค่ะรถมีปัญหาปุ๊บโทรไปปั๊บช่างมาทันทีเลยค่ะประหยัดน้ำมันมากค่ะใช้งานหนักได้ยกสูงได้ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อถนอมขวัญเหนียวแน่นนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับซื้อพืชผลทางการเกษตรทุกชนิดนะคะ ที่ชาวนาเขาไว้วางใจที่มาขายที่นี่ค่ะเพราะว่าเราเอากำไรน้อยช่วยชาวนาค่ะ รถไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ศึกษาหลายๆที่ดูหลายยี่ห้อมากแล้วก็ดูต้นทุนค่ะการใช้งานเป็นหลักประหยัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะซื้อไปรถมือสองนี่ก็ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายสูงต้องซ่อมต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดสินใจที่ซื้อรถแชมป์ก็เพราะว่าบริการหลังการขายที่ดีค่ะรถมีปัญหาปุ๊บโทรไปปั๊บช่างมาทันทีเลยค่ะ แล้วก็มีบริการตรวจเช็คฟรีให้บริการตั้ง 3 ปีค่ะประทับใจในรถตักแชมป์ก็คือประหยัดน้ำมันมากค่ะใช้งานหนักได้ยกสูงได้ค่ะขับไวค่ะใช้งานไวมากค่ะคล่องตัวค่ะแชมป์นี่เขาเปิดโรงงานมา 30 กว่าปีเป็นที่น่าไว้วางใจได้รถตักแชมป์ดีเชื่อนกเถอะค่ะ เยี่ยม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย